เริ่มแรกนะคะนำกุ้งไปล้างทำความสะอาดนะคะ โดยการเอาหัวออกเอาขาออกนะคะ ใช้กุ้งไซส์เล็กๆนะคะ ไม่ต้องใหญ่มาก จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ประมาณหนึ่งถ้วย แล้วก็ตามด้วยเกลือหนึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน ไม่ต้องใส่น้ำนะคะ จากนั้นก็นำไปตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ต้องคนด้วยตลอดเวลานะคะ เพราะว่าไม่งั้นน้ำตาลจะติดก้นหม้อแล้วก็จะไหม้นะคะ เมื่อเราคนไปเรื่อยๆนะคะ น้ำจากตัวกุ้งเนี่ยก็จะออกมา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่น้ำเปล่านะคะ เมื่อเริ่มมีน้ำจากตัวกุ้งออกมานะคะ เราก็จะทำการปิดฝาหม้อนะคะ เพื่อให้กุ้งสุก เมื่อมั่นใจว่ากุ้งสุกทั่วถึงแล้วนะคะ ก็เปิดฝาหม้อออกค่ะ แล้วก็ คนนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะแห้งนะคะ โดยใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงไปก็จะทำให้น้ำตาลไหม้ค่ะ เมื่อเปลือกกุ้งเริ่มใสแล้วก็น้ำตาลเริ่มแห้งลงนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ